สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านตกปลานะครับผม วันนี้มาเจอกันแปลกที่สักหน่อยนะครับ ไม่ได้เจอกันที่ทะเลนะครับ วันนี้ถ่ายในห้องนะครับผม พอดีว่าผมได้ของเล่นใหม่นะครับ นี่เพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะครับ สดๆร้อนๆผมจะมาเปลี่ยน นบนะครับผม นบตัวนี้นะครับ มือหมุนนะครับของรอก ผมเป็นรอกชิมาโน่ซาร่านะครับ เบอร์2005เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนนบแต่งกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูของกันก่อนนะครับ ของเพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะครับ สดๆร้อนๆขออนุญาตเก็บของแป๊บนึง เป็นนบของโกเม็กซัสนะครับผมโกเม็กซัส นบแต่งนะครับ ผมสั่งมาเป็น30 มิลนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ในกล่อง โอ้ย นี่นะครับผม นี่นะครับ ตัว knob 30 มิลนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า ในกล้องนะครับ30 มิล ผมสั่งมาเป็นสีดำทองนะครับผม มีทองนิดหน่อย ให้เข้ากับตัวรอกของผมนะครับ อ๋อเขาแถมสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับ นี่ โกเม็กซัสนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ในถุงนี้นะครับ เขาให้อะไรมาบ้างนะครับผม มา โอเค ผมสั่งมาเป็นตัว30 มิลนะครับผม นี่นะครับ มีสีทองด้วย สวยงามทีเดียว นี่ครับผม ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับ นี่30 มิลนะครับ ผมคิดว่าน่าจะพอดีกับตัวรอกผม นี่นะครับ เทียบกันดู น่าจะหล่อเลยนะครับ ใส่เข้าไปตัวนี้ ก็จะมาประมาณนี้นะครับผม เป็นตัวหนบแต่งนะครับ แล้วก็ เป็นคู่มือนะครับผม คู่มือ แล้วก็ในนี้จะเป็นประแจนะครับผม ประแจ เพราะว่าฝาปิดตัวนี้ของเขาเป็น เหมือนดอกจันนะครับผม เหมือนดอกจัน อาจจะเห็นนะครับ จะมีประแจมาให้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ชิ้นส่วน ประแจหนึ่งตัวนะครับผม ประแจหนึ่งตัว นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ในถุง จะมีซีลกันน้ำนะครับสองตัว ซีลกันน้ำสองตัว แบบนี้ แล้วก็อีกถุงหนึ่ง อันนี้เขาให้ลูกปืนมา2ลูกนะครับผม แล้วก็แหวน3ตัวนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลย โอเคครับผม อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ นี่ไขควงนะครับ ตัวเล็กๆ แล้วก็ไขควงสี่แฉกนะครับ ผมเอามา2ตัว เลือกตัวที่ขนาดพอดีนะครับ กับรอกของเรา โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาถอดแขนตัวนี้กันนะครับ จะได้ทำงานง่ายๆนะครับผม ตัวนี้ของผมเป็นแขนเกลียวนะครับ ก็แค่บิดออก เอาออกนะครับ หรือว่าใครจะถอดทั้งที่ว่าแขนยังอยู่ในรอกแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด แต่ว่าผมถอดดีกว่านะครับ นี่ครับผม แขนของผม เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาตัวนี้กันนะครับ ฝาตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้ไขควงนะครับ ตัวเล็กๆแงะออกมานะครับ พยายามระวังนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นรอยเข้านะครับ นี่แงะง่ายๆนะครับผม ออกมาแล้วเรียบร้อย ด้านในจะเป็นไขควงสี่แฉกนะครับ จะเป็นน็อตสี่แฉกหัวสี่แฉกแบบนี้นะครับผม เราก็พยายามหา ไขควงที่พอดีกับหัวน็อตนะครับผม จะได้ขันง่ายๆ โอเค ขันออก ขันน็อตของเดิมของเขาออกนะครับ นี่ออกมาแล้วครับผม นี่ครับน็อตตัวนี้เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวไว้ใส่ แล้วก็ถอดแขนเดิมออกมาถอดน็อตตัวเดิมออกมา นี่ของเขานะครับตัวเดิม ตัวเดิมลูกปืนเขานะครับ ที่ใส่มาให้จะเป็นพลาสติกนะครับ สีขาว ตัวนี้เราถอดเก็บไว้นะครับผม ไว้เวลาเราใส่แขนเดิมนะครับ ถอดเก็บเอาไว้ นี่นะครับ ข้อดีของชิมาโน่นะครับ ชิมาโน่ตัวนี้ ส่วนมากหลายๆรุ่นนะครับ ชิมาโน่หลายๆตัว จะเป็นเบ้า2ชั้นมาให้แล้วนะครับผม นี่นะครับ ตัวเบ้าตัวนี้มาให้แล้วนะครับ เบ้ารองตัวนี้ ถ้ารุ่นไหนไม่มีนะครับ ตัว นอบโกเม็กซัสที่ผมสั่งมานะครับ เขาก็จะแถมมาให้นะครับ เป็นตัวรอง เป็นบูทรองนะครับผม เดี๋ยวผมเทออกมาเลยดีกว่า นี่นะครับผม เทซูมเข้าไป นี่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเบ้ารอง ไว้สำหรับรองนะครับ รุ่นไหนที่ว่าไม่มีบ่านะครับผม ตัวนี้ผมไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าชิมาโน่มันมีบ่ามาแล้ว นี่นะครับ เขาให้มาลูกปืน2ลูกนะครับ ลูกปืน2ลูกแล้วก็แหวนนะครับ หรือว่าแผ่นซิม 1 2 3 4 5นะครับ โกเม็กซัสตัวนี้ให้มาถึง5แผ่นนะครับ5ตัวเลยแหวนนะครับ หรือว่าแผ่นซิมนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับผม โอเคครับผม ทีนี้ก็ขั้นตอนการใส่นะครับ ผมจะใส่ แหวนนะครับ หรือว่าแผ่นซิมเข้าไปก่อนนะครับ1ตัวลองเข้าไปก่อนนะครับ โอ้ยหล่น ใส่แหวนหรือว่าแผ่นซิมเข้าไปก่อนนะครับนี่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไปให้สุดเบ้าเลยนะครับนี่มันจะมีบ่ารองอยู่แล้วนะครับของชิมาโน่ ต่อไปก็ลูกปืนนะครับ ลูกปืนหนึ่งลูกนะครับใส่เข้าไปเลย นี่ถ้าสั่งมาตรงรุ่นเขาก็จะใส่ได้พอดีนะครับผม ใส่ลูกปืนเข้าไปเสร็จเรียบร้อย โอเคอันนี้พักไว้ก่อนนะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็มาดูนบกันนะครับนบแต่งที่เราสั่งมานี่โกเม็กซัสนะครับ30 มิลนะครับตัวนี้ผมสั่งเป็นสีดำทองหน่อยๆ สวยงามเลยทีเดียว ตัวนี้ฝาปิดเขาจะเป็นดอกจันนะครับผม ฝาปิดนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดฝาปิดกันก่อน นี่เป็นดอกจันแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ประแจขันฝาปิดออกนะครับผม ระวังนะครับระวังจะเป็นรอย นี่เปิดฝาปิดออกมาเรียบร้อยครับผม เอาฝาปิดเก็บไว้ก่อน ข้างในนะครับจะเป็น ยางกันน้ำนะครับก็แกะออกมาเลยง่ายๆเปิดออกมานะครับ โอเคต่อไปแขนเรานะครับเรียบร้อยใส่ลูกปืนแล้วก็ลงแผ่นซิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่นอบแต่งของเราเข้าไปเลย นี่นะครับก็จะหมุนแบบนี้ นี่หมุนลื่นๆแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ตามด้วย ลูกปืนอีกหนึ่งลูกนะครับผม ลูกปืนนะครับใส่เข้าไปในเบ้านี้เลย นี่ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าใส่เข้าไปในรูตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปเดี๋ยวผมจะใส่ก่อนนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ หาไขควงหรือว่าอะไรนะครับเล็กๆจัดเขาเข้าไปนะครับ ให้เขาเข้าไปลงล็อกนะครับผม นี่ นะครับเข้าล็อกเรียบร้อยนะครับลูกปืนลูกที่สองเข้าไปแล้ว โอเคครับผมทีนี้ก็ น็อตตัวเดิมนะครับที่เราเก็บไว้ตอนเราถอด น็อตตัวเก่า ก็ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับผม ขันให้แน่นไปเลยนะครับ พอเราขันน็อตแน่นแล้วนะครับผมเราก็มาหมุนดูนี่นะครับผม ลื่นดีนะครับถ้าลื่นดีก็เป็นอันใช้ได้นะครับผม หมุนลื่นๆเลยนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้เสร็จนะครับเราก็เอายางกันน้ำตัวเดิม ปิดเข้าไปที่เดิมนะครับผม ที่เราถอดออกมาเป็นการช่วยป้องกันน้ำเค็มเข้านะครับหรือว่าน้ำเข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะครับผม ทีนี้เรามาดู นี่ยางกันน้ำกันครับผม นี่ครับยางกันน้ำนะครับเขาให้มาสองเส้นแบบนี้นะครับเราใช้หนึ่งเส้นนะครับผม แล้วก็ ใส่นะครับผมจะใส่ที่ฝาตรงนี้ เหมือนจะวงเล็กๆนะครับ โอเค ใส่ยากหน่อยนะครับมือสั่นด้วยผม โอเคครับผมเรียบร้อย ใส่เข้าไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับสีดำเหมือนกันเลย เป็นซีลยางกันน้ำครับ ปกติธรรมดาเฉยๆลูดเข้ามาให้ถึงข้างในสุดนะครับผม ของฝาปิดนอบแต่งของเรา โอเคเรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็ปิด ฝาครับผม สวยงามเรียบร้อย แล้วก็ใช้กุญแจที่เขาให้มานะครับเป็นดอกจันของผมตัวนี้ รุ่นนี้ที่ผมสั่งมานะครับ ขันเข้าไปนิดหน่อย พอตึงๆมือเรียบร้อยครับผม การเปลี่ยนนอบแต่งของเรานี่นะครับ จะหมุนแบบนี้เลยนะครับ นี่แสดงว่าใส่ถูกต้องนะครับผม นอบเราหมุนลื่นแบบนี้นะครับ โอเคเป็นนั้นเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนนอบ30 มิลนะครับของโกเม็กซัสที่ผมสั่งมานะครับ ใส่กับแขนของชิมาโน่ซาฮาร่าเบอร์ 2005 นะครับรอกของผม โอเคเดี๋ยวเรามาใส่กับตัวรอกดูครับว่าจะหล่อแค่ไหน รอกของผมตัวนี้ก็เป็นแขนเกลียวนะครับผม แขนเกลียวเข้าไป นี่ครับผม หล่อเลยครับผมเลือกตัว30 มิลมานะครับเพราะว่า จะได้พอดีกับรอกของผมนะครับเพราะว่ารอกผมมันเบอร์ 2005 นะครับตัวไม่ใหญ่30 มิลพอดีนะครับนี่หมุนลื่นนะครับปกติ ใช้ได้นะครับ โกเม็กซัสผมเลือกเป็นสีดำทองมานะครับผม ก็ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ออกไปตกปลานะครับ อยู่บ้านก็เลยวันพอดีว่าของมาพอดีนะครับเป็นนบแต่งที่ผมสั่งมานะครับ โอเคครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe ให้บ้าตกปลาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามบ้าตกปลามาตั้งแต่แรกๆนะครับจนถึงวันนี้เราครบ 1,000 Subscribe กันแล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงไปตกปลาไปออกหมายที่ไหนก็ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ก็เลยวันนี้ของมาก็เลย มาใส่หนอบแต่งให้ดูนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ